ฝากกดไลค์กดติดตามช่องคนสกาวด้วยนะครับ ครับและ แนะนำการชมคลิปให้คมชัดมากขึ้นครับ เนี่ยครับมีวิธีการทำ เราเพิ่มได้มากกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็ได้นะครับ
ผมช่องคนสกาวนะครับ วันนี้ลมแรงครับอากาศหนาว ลมแรงมากเลยครับ เสียงอาจจะไม่ชัดนะครับ เจ้า โคมัตสุครับ พี ซี สองร้อย จะเป็นรุ่นแปดครับ โน่นนะครับ ถ่ายจากมุมไกลนะครับ ไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่า มีมีการแซะกระบะดำกันด้วยครับ พักยกครับ ครับวันนี้ภาพและเสียงอาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่าวันนี้ลมแรง ชมบรรยากาศโดยรวมครับ อากาศเย็นลงเรื่อยๆครับ นี่เป็นมุมไกลครับ เดี๋ยวจะไปไปชมพาไปชมหน้างานเทครับ พาท่านผู้ชมมาอยู่ หน้างานเทแล้วครับ เนี่ยครับ มาอยู่กับเจ้า Caterpillar D สาม C กันครับ โน่นครับมาแล้วครับ สิบล้อมาแล้วครับเดก้านะครับ เดก้าสองเจ็ดศูนย์ครับ เสียงลมอาจจะแรงหน่อยนะครับ เสียงอาจจะไม่ชัดครับเพราะลมแรงครับ นี่ครับมาดูลีลาการถอยเทของเจ้า เดก้าสองเจ็ดศูนย์กันครับ ไปเรื่อยๆครับ ครับ ทีมงานจากกระโทกนะครับ ดับเมนครับ ที่หน้างานเทนะครับ เทเสริมแนวคันกั้นถนนเนี่ยครับ เนี่ยคันนี้หล่อจัดเลยครับ นี่ครับกำลังจับตามองคันนี้ครับ ชุดแต่งแต่งสุดจัดเลยครับ สวยงามครับ เป็นเจ้าฮิโน่สมองเงินนะครับ เออครับ เสียงท่อโหดมากครับ แฝดห้าหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ ดูราวไฟด้านบนครับ สุดจัดเลยครับ จัดเรียงหน้าซาก สวยงามเลยครับเนี่ย แต่งสุดจัดเลยครับ สวยงามครับ โอ้ยลมแรงเน่านะ น้องเลย เอ้ครับ ฮิโน่ เอ็ม เอฟ ครับ เลี้ยวครับเลี้ยวเลี้ยว เริ่มครับ มุมนี้มีเอียงนิดนึงนะครับ น้ำอันตราย ภาพสวยๆครับ ซีรีส์ห้าร้อยครับ สมอเงินครับสองเจ็ดศูนย์ เสียงช็อปยังไม่ปิดนะครับ เออ โอ้เสียงโหด อ้าว ดับครับ สวยงามครับถังอลูมิเนียม อือหือ หล่อจัดครับ ติดหางพ่วง เจ้ามิตซูบิชิฟูโซ่นะครับ โชกุนครับ ติดหม้อก๋วยเตี๋ยวมา เสียงโหดครับ ชมลีลาการถอยครับ เนิบๆโอ้ใส่ ครอบล้อครอบกระทะฝาครอบกระทะ ถือว่าสวยงามอยู่ครับ โอ้ย หินหินหิน พังหมดครับนี่ นิ่มๆครับ เดี๋ยว cat D สาม C เรา ตัดเครื่องแล้วครับ นี่ครับ โอ้ยเสียง เสียงอีดอาร์อีดอาร์เลยครับ แท็กแห้งนะครับไม่โดนน้ำมันเลย โอ้ครับ นี่ครับ หายแวบครับ คันหนึ่งมาแล้วครับ โอ้ อาร์เอลแคทจะถอยแล้ว ซิรา เนิบเนิบครับ ฝาท้ายระเบิดทุกคันเลยฝาท้ายนี่ ปากนกแก้วงับไม่อยู่ครับ เนิบครับ ลอยครับ นะครับชมกันต่อ เดก้า สองจุดศูนย์ ครับ นะครับ ถอยเข้าหน้างาน ท้ายจะพังกันทุกคันแล้วนะครับฝาท้าย ล็อกไม่อยู่แล้ว โอ้ ยกเลยครับ สิบกว่าสิบแรงม้า เอาเจ้าเดก้าไม่อยู่ครับ เจ้าฮีโน่สองร้อย แอล อีกคันหนึ่งครับ เนี่ยครับ จัดเต็มครับ กำลังเริ่มเริ่มมานะครับ ใส่กันชนเลดนะครับหน้าเลดโอ้โหสุดยอด ยอดเลยครับคันนี้
กำลังเข้าหน้างานครับ เนี่ยครับเริ่มเริ่ม
ถ้าอลูมิเนียม ทัดชุบโอ้สุดยอดเลย คันนี้สุดยอดจริงๆ สวยงามครับ <coughs> โอ้ยฝุ่นพี่น้องเลย ฝุ่นจริงๆ นี่ครับ ถือว่าใส่เยอะนะครับดินเนี่ย ไปเรื่อยครับ โอเคครับ สวยงามชุดแต่งครับ จะไม่นิ่งนะครับวันนี้ลม ลมแรงครับพัด ยืนถ่ายโยกไปโยกมาเลยครับลม นี่ สวยงามครับ นิ่มๆครับ คนใจรักครับ ทนุถนอม อาจจะเป็นรถตัวเองครับ โอ้แต่เสียง เสียงกระบะ เสียงเสียดสีกันนี่สุดยอดเหมือนกันครับ นี่ ข้างล่าง กับนอก สังเกตว่า นี่ปกติช่วงล่างนี่จะจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะนี่ช่วงล่างยาว เล็กๆเลย เครื่องยนต์ก็ใหญ่นะจะเป็นเครื่องยนต์แคทเลยครับ แต่นี่ใหญ่จริงๆครับถ้อยเสียง ยืนถ่ายทำกลางแสงแดด แต่วันนี้อากาศ ค่อนข้างเย็นนะแดดเยอะแต่พอดีครับ ไม่หนาวไม่ร้อนครับ ชมการทำงานครับ เพราะว่าคันนี้จะรีวิวไปหลายรอบแล้ว รีวิวไปรอบนึงแล้วครับไม่ใช่หลายรอบ จะถ่ายทำแบบยาวๆให้ดูครับ นี่นี่ สุดจัดครับ นี่ ออกมาดูการทำงานครับ เต็มรูปแบบครับ หลังปีใหม่ครับระหว่างโรคโควิด เรามาถ่ายทำกันเจ้าฟูโซมาแล้วครับ โชกุนครับ พี่หลง อ่า อ้าวพอพอโน สุดไปนิดหน่อยครับ โอ้เสียงหวานเลยครับ เทอร์โบหวานเลยครับ จะโชกุนเรา มิตซูบิชิครับ เอ
ไปติดตามชมต่อในคลิปที่สองนะครับ